สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดู Disco Hottii ตัวแท้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้อันนี้จะเป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ อายุยังประมาณปีกว่าๆนะครับ ต้นยังเล็กมากนะครับ แต่ก็ยังไม่มีต้นใหญ่นะครับ ที่สวนเรายังไม่มีต้นใหญ่เพิ่งได้มานะครับ เราก็ปลูกแล้วก็รอโตประมาณใช้เวลาอีกสักหน่อยถ้าโตเดี๋ยวก็ถ่ายให้ชมนะครับวันนี้มาดูต้นเล็กๆกันดีกว่านะครับ ว่าลักษณะจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ ลักษณะของเขาจะเป็นบ้างๆนะครับ เป็นภูๆอย่างนี้ เราจะนับจำนวนได้นะครับ ว่ากี่ภูนะครับอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ดภูอันนี้ เรานับได้นะครับ นี่ ลักษณะเขาจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับกลมๆแบบนี้ แล้วก็จะมีขาวๆนะครับ ตรง เขาเรียกว่าตรงภูของเขานะครับ นี่ ขึ้นอยู่นะครับ จะมีทุกอันเลยนะครับ ลักษณะต้นของเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นต้นด่างเขาจะออกสีเหลืองๆนี่ผมพาดู นี่ออกด่างนะครับ นี่ แต่ออกด่างน้อยนะครับ เป็นติดด่างมาอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นนี่นี่ด่างแฝดเนี่ย นี่นะครับ นี่จะเป็นตัวแท้นะครับ หายากนะครับ หายาก เดี๋ยวเลี้ยงให้โตนะครับ แล้วเขาก็ จะออกดอกลักษณะของดอกลักษณะดอกของเขานะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาว จะออกดอกเมื่อตอนที่เขาได้อายุนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ากี่ปีนะครับ ถ้าเป็นเมโลประมาณแปดปีนะ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ลองพิมพ์มาบอกนะว่ากี่ปีนะครับ น่าจะประมาณ สามสี่ ปีป่ะนะครับ มันจะเหมือนออกไอ ไอ้ดอทข้างบนนะครับ ผมเรียกไม่ถูกนะครับว่าอะไร <laughs> มันจะมีดอทข้างบนออกมา แล้วก็จะมีดอกออกดอกนะครับ ออกดอกได้นะครับ แล้วก็ผสมเกสรนะครับ เราก็จะได้เมล็ดแล้วมาเพาะกันนะครับ นี่ โอเค วันนี้ก็มาทำความรู้จักกับเจ้าดิสโก้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าอยากให้ทำต้นอะไรอีกก็สามารถ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ ถ้าสวนผมมีนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ได้พาชมนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วย วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย